เฟรมเล่นเป็นน้อยมากเลยดิ
เพลงอะไรพี่
เพลงนั้นอะเพลง
อีกแล้วเหรอพี่ร้องเพลงนั้นอีกแล้ว
พบเธอวันนั้นเหรอ
ไม่ใช่เพลง
อุ้ยเฟรม
นั่นอะ
อยู่ที่รัก
เพลงที่เราเล่นกันวันนั้นอะ
อยู่ที่เลี้ยงลูก
ไม่ใช่ อยากได้ยินหมดรักกันอะ
กางเกงในตัวน้อยใส่ไว้ไม่ยอมถอด ใจมันทนไม่ไหวมือซ้ายแล้วดึงออก
ไม่รู้สิ่ง ดี
พี่เอนี่อยู่ไหนพี่เนื้อเพลงปลายทางฝันของพี่
แป๊บนึงนะ มันยังไงพี่
สิ่งที่ฉันไม่รู้สิ่งที่ฉันไม่เคย
ลืมแล้วอ่ะ
สิ่งที่ฉันไม่รู้สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้
พี่มีอะไรกับเพลงนี้มากป่ะเนี่ยเห็นร้องทุกวันเลย
ก็หัวใจ ของ
คนเขาก็มีภูมิหลังเกี่ยวกับเพลง เหมือนกัน
อ่านหนังสือเล่มไหน
ร้องไปแล้ว
วนเวียนวกวน
พี่ร้องไปแล้ว
ไม่นานยังเข้าใจ
อะไรต่อ
ดีไหม
บอกกับฉันให้รู้บอกกับฉันว่าไม่รัก ไม่ขอเป็น ใจ แต่ถ้าฉันได้เห็น แววตาข้างใด ไม่เหมือนคำที่พูดเลย
ใจคนเรา ยากเย็นเกินไป ไม่เห็นต้องทำให้ยากเลย
อย่างฉันก็ทำก็เป็นเหมือนอย่างเคยบอกเลยจากใจ
ต่อไป เอ
ว่ารักเธอ
ปากเธอเหม็นรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ
ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน
ใจคนเรา ยากเย็ นเกินไป ไม่เห็นต้องทำให้ยากเลย
อย่างฉันก็ทำ ก็เป็นเหมือนยังเคยบอกเลยจากใจ ว่ารักเธอ
ปากเธอแข็ง
อ้าวมันไม่ได้จบแล้วดิอ่ะ
แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ
ได้แต่หวังสักครั้ง
คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน
ท่อนสุดท้ายให้เจมส์ร้องครับ
หวัง
สักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ารักกัน
นี่พี่ส่งให้น้องเต็มที่เลยนะ
ความคิดดิ
มีดีความคิดได้ไหม
อะไรนะ พี่นี่คืออะไร
คีจี้ ขึ้นเลยดีกว่าเล่น intro ไม่เป็น
ดีไหม เดินผ่านทุกวัน
ไอเนี่ยพี่แต่งเติมอะไร
ที่ที่เรา
พี่เขียนรูปพี่แต่งของเต่า
A ป่ะ B minor
เมื่อก่อน
ต่อไป A minor
จำซ้ำๆได้ทุกตอน
D
เรากับมีใครมาหมุน
ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้
B minor E minor
ความคิด
A minor ต่อไป
ในชีวิตที่คงไม่เจอกันอีกแล้ว
G
อยู่ตรงที่
B minor
แต่ไม่มีวี่แวว
ไม่รู้ว่าถูก
จากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา
ต่อไป C
ได้แต่ฝาก
ความคิดของฉัน
C C C minor
วันไหนเธอผ่าน
B minor
เห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า
E minor
คนหนึ่งยืนข้างเธอ
อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัส
ความคิดที่ฉันทิ้งไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตา
B minor
ฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า
มันคือความคิดที่กระซิบว่า
ฉันยังรักเธอ
เป๊ะ
อยากเจอเธอเหลือ
เกินถูกแล้ว
แล้ว
อ๋อได้ได้
อะไรที่อะไรที่หวังอะไรอะไรแล้ว
ได้
C
วิทย์ไม่รู้ทำไม
D E minor
มันยังค้างคาใจไม่มีเรื่องอะไรที่ฉัน
E minor A minor D
ไม่จดจำ
ไม่จดจำ คำว่ารักยังจำได้อยู่เสมอ หลับตาทุกครั้งยังเจอเธออยู่ตรงนี้
ความเข้มแข็ง
ใจ
อ่อนแอลงทุกนาท
พลังฉันมีแรงก้าวไป
ี
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
ที่เลือกเดิ น
สักวัน
จากวันไม่ถ้าทุกถ้าทุกอีก
สักวัน
เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจอจบแล้วก็เข้าใจ แต่เธอ
ว่าผสมกัน
ข้างในหัวใจมันจดจำ
ย้ำคอร์ดไปย้ำไป
เอ้า
ฉันฉันยังมันเปิดจะทำไม่ได้
เออจะเล่น
สักเท่าไหร่ไม่งงอ่ะ โอ้ฉันจะจูบเธอ เอาเอาเพลงนั้นเพลงนั้น
ตะวันหลับตา ท้องฟ้าก็ทาสีดำและสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ
มั่วคอร์ด
เธอเสมอ
ไปบ้านเธอ
ไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่ามีใครเขาแอบสูงอ่ะ
ความในใจเป็นตัวหนังสือ เธอคำว่ารักฉันเขียนให้เธอโดยไม่หารือ
บางครั้งฉันยัง
ฝึกปรือบอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม
อะไรเสีย
แล้วเมื่อไรน้อฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
น่าจะ B minor
นอนฉันเขียนบันทึก
E minor
เธอเสมอ
B minor
ซากอ้อย
เฮ้ยซากอ้อย A minor
ไม่กล้าพอ
เรื่องราวความรัก
เล่นแบบลูกทุ่ง
ลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า
เชิบเชิบ
ฉันคงไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันมันเรียนที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
ทุกวัน ในเรื่องที่ออกกับบุก
ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบ รักเธอ
เว้ย
ครับว่า
เพลงอะไรอีกอะ
เพลงอะไร
เอาคีย์เอาคีย์นี้ได้ไหม
เลี้ยงส่งเลี้ยงส่งเลี้ยงส่ง
คนคนเตรียมตัว
คนจริงตัวได้แต่จำใจคนทางไร
คนโอ้ยเฟรม
ชอชิงชอชิง
ออดออดแอดแอด
โอหักจำมือถือ
เออเคลียร์พี่
ยิงข้อความ
สี่ ไม่ใช่ละอันนี้เพลงพี่
ถ้าชอบเล่นเพลง เอฟ โฟร์ ได้ไหม ดึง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 
เออจำไม่ได้เลยอ่ะครับ
ดึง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 
เพลงไหนของเอฟ โฟร์
พี่ชอบดูมากเลยวะเนี่ย
ดึง ชอบมาก
จริงเหรอผมมีซีดีเอาเปล่า
จริงเหรอ
จริง เอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่เอาหรอกครับ
ผมไปเอามาจาก YouTube
อ๋อ